เจนนี่BLACKPINK เปลือยอกขึ้นปก HommeGirls ในเซ็ตแฟชั่นสุดร้อนแรง สร้างกระแสเป็นไอคอนแฟชั่นระดับโลก เจนนี่BLACKPINK หรือเจนนี่คิมสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งกับการขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นชื่อดัง HommeGirls Volume 13 ในลุคเปลือยอกสุดท้าทาย พร้อมแฟชั่นเซ็ตที่กล้าหาญและเซ็กซี่ยกระดับตัวเองสู่ตำนาน GlobalIcon แห่งวงการแฟชั่น เจนนี่ในเวอร์ชันใหม่กับความมั่นใจที่ไร้ขีดจำกัด นิตยสาร HommeGirls เปิดเผยภาพปกเจนนี่ผ่านอินสตาแกรมพร้อมคำบรรยายที่ยกย่องเธอในฐานะ พลังและปรากฏการณ์ที่ทลายกรอบคำว่าไอดอลสู่การเป็นสไตลิสต์ระดับโลก โดยเฉพาะลุคเปลือยอกที่โชว์ความงามอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ยังคงความคลาสสิกด้วยการประดับเครื่องประดับหรูจาก Chanel การถ่ายทำครั้งนี้เกิดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสก่อนที่เจนนี่จะเข้าสู่ช่วงเตรียมงานอัลบั้มเดี่ยวใหม่ Ruby ซึ่งทางนิตยสารให้ความหมายว่าเป็นบทกวีแห่งความรักความงามและความเป็นเจนนี่ แรงบันดาลใจจากบทละครเชคสเปียร์สู่การค้นหาตัวตนที่แท้จริง ในบทสัมภาษณ์เจนนี่เผยว่าเธอได้รับแรงบันดาลใจจากบทละคร As You Like It ของเชคสเปียร์โดยเปรียบชีวิตของเธอเหมือนการแสดงบนเวที ตลอดชีวิตที่ผ่านมาฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในบทบาทของนักแสดงแต่คำถามคือแล้วตัวตนที่แท้จริงของฉันคืออะไรเมื่อไม่ได้อยู่บนเวที นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังค้นหา แฟชั่นเซ็ตสุดเลิศ Chanel ครองลุคนอกจากภาพเปลือยอกที่สร้างกระแสแล้วยังมีอีกหลายลุคที่โชว์สไตล์ความเท่แบบเจนนี่ไม่ว่าจะเป็นกางเกงหนังสั้น Chanel คามีเลียประดับไข่มุกแกดหรือชุดสตรีทสุดชิคที่ผสมผสานความเซ็กซี่และความหรูเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว